สวัสดีครับเพื่อนๆนี่ร้านเกษตรดีๆนะครับ ก็เพื่อนๆถามมาว่าเอ๊ะเราจะเปลี่ยนภาษามันยังไงเนาะอยากให้มันเป็นภาษาไทยนะครับ ตอนมานี่มันจะเป็นภาษาอังกฤษล้วนนะครับอ้าวเข้ามาเลย ไปที่ setting ตรงนี้นะครับ จิ้มเข้าไป เลื่อนลงมาล่างสุดเลยครับ ตรงที่คำว่าเนี่ยครับ system จิ้มเข้าไปหนึ่งที จิ้มเข้าไปที่ language and input จุ๊บ ไปที่ภาษาปุ๊บ แล้วก็เราก็จัดการเพิ่มภาษา เพิ่มภาษาเลื่อนเลยครับ ภาษาไทยนี่อยู่ล่างสุดเลย ใกล้ๆกับภาษา นี่นี่นี่ภาษาตัวอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอยู่ไหนไม่รู้เพื่อนๆก็ลองสไลด์ดูน่าอยู่ข้างล่าง ไหนอ่ะ นี่นี่จิ้มตรงไทยนี่ปุ๊บทีนี้ไทยก็จะเป็นภาษาที่สองรองจากภาษาอังกฤษ เพื่อนๆอยากให้มันเป็นภาษาไทยแสดงอันดับหนึ่งเพื่อนๆก็จิ้มตรงนี้ ลากขึ้นไป เสร็จแล้วออกมาดูสิ ออกมาออกมา กดโฮมหนึ่งครั้ง เข้าแอปดูสิครับ โอ้ เป็นภาษาไทยแล้วนี่ ก็นี่นะครับ ภาษาไทยทั้งหมดนะครับ แต่เสียงพูดเหรอ เสียงพูด เสียงพูดนี่ยังไม่ได้ลองนะ เดี๋ยวผมขอไปลองดูก่อนครับสวัสดีครับ